มาอีกแล้วครับ พี่น้องครับ เมนูวันหยุด หมูกระเทียมพริกไทยดำ สูตรเร่งด่วน สูตรคุณนาย นี่สูตรเร่งด่วน สูตรคุณนาย ทำแค่พอกินครับ นี่ สูตรไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน
เอาเกลือนิด
<laughs> เอาเกลือนิดนึง
เออดิ
พอแล้วไม่ต้องเอาเกลือแล้ว พอแล้ว เอาแค่นั้นแหละ นี่ ต้มจืดผักกาดดอง ใส่หมูอยู่ เราตักน้ำออกก่อน ตักน้ำที่มันเป็นฟองๆออก ไม่เอาฟอง ทำง่ายๆ ต้มจืดไม่ต้องยังมากมาย สดน้ำร้อนๆ ต้ม ตักน้ำออกก่อน นี่ครับ นี่เอา ใส่เลย เราไม่เอาน้ำมัน เราเอาแต่ตอนมัน ผักกาดดอง ผักกาดดอง ห่อเดียวใช่ไหมเนี่ย โอ้ ห่อเดียวได้เยอะมาก ผักกาดดอง ใส่ไปเลย โอ้ ได้เยอะอยู่นะ ห่อเดียว โอ้ เนี่ย
โอ้ ยกไม่พ้น
เต็มหม้อหน่อยเลย เต็มหม้อบักกัก
เอากาแฟหมด
ซื้อสิคะ กาแฟหมด
กินกาแฟหมด
ยังไม่ได้กินเลย
กาแฟหมดน่ะ
เมื่อเช้ากินอะไร น้ำผึ้งมะนาว เปิดไฟขึ้นสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาปรุงรสชิมรสชาติก็ได้แล้ว นี่ เมนู หมูสามชั้น ต้มจืดหมูสามชั้น ผักกาดดอง นี่ ทอดหมูกระเทียมของคุณนายเขาก็เฮ็ดเสร็จแล้ว มาดูตอนที่เขาทอดเสร็จ สีมันจะสวยแบบนี้บอ เขาบอกว่าเขาจะมาทอดเอง ให้เขาทอดเอง แล้วเราไปทำต้มจืดของเราดีกว่า